Mitsubishi Montero รุ่นล่าสุดคือ SUV โครงสร้าง Body on Frame ที่ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่ง ทรงพลัง และพร้อมลุยทุกสภาพถนนอย่างแท้จริงรุ่นใหม่ นี้ยังคงจุดเด่น เรื่องความทนทานและสมรรถนะสูงแต่เพิ่มความทันสมัยความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ครบครันมากยิ่งขึ้น ทำให้เป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ขุมพลังหลักเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ที่ให้แรงบิดสูง ตั้งแต่รอบต่ำ ให้การออกตัวที่หนักแน่น และการเร่งแซงที่มั่นใจไม่ว่าจะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือสัมภาระจำนวนมากเครื่องยนต์ยังคงส่งกำลังได้อย่างสม่ำเสมอทำงานรวมกับระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำลดอาการกระชาก และเพิ่มความต่อเนื่องของแรงส่งการขับขี่บนทางหลวงให้ความรู้สึกมั่นคงแน่นและควบคุมได้ง่ายแม้ใช้ความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ถือเป็นจุดแข็งสำคัญของ Montero ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นถนนปกติทางลื่นโคลนทราย หรือทางลาดชันระบบจะช่วยกระจายกำลังไปยังล้ออย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มแรงยึดเกาะและความปลอดภัยระยะความสูงใต้ท้องรถที่เหมาะสม และโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงช่วยให้รถสามารถผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจโดยไม่กระทบต่อความสบายของผู้โดยสาร ดีไซน์ภายนอกสะท้อนความทรงพลังอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่โดดเด่นไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เพิ่มความทันสมัย เส้นสายตัวรถดูบึกบึน และมีมิติซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยเสริมภาพลักษณ์ความเป็น SUV ตัวจริง ด้านท้ายออกแบบเรียบหรูแต่แข็งแรงให้ความรู้สึกมั่นคง และภูมิฐานทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่งอย่างสบายเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีในทุกตำแหน่งลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกลวัสดุภายในให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมแผงคอนโซลหน้าจัดวางอย่างเป็นระเบียบมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็วแสดงผลคมชัด และรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ สมาร์ทโฟนหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนและอ่านง่าย ด้านความปลอดภัย Montero รุ่นล่าสุดติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนออกนอกเลนและระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวเสริม ด้วยถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพิ่มการปกป้องสูงสุดในทุกสถานการณ์ ในด้านการใช้งานจริง Montero มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง สามารถปรับพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการเหมาะสำหรับทั้งครอบครัว และการเดินทางท่องเที่ยวการลากจูงทำได้อย่างมั่นใจด้วยแรงบิดที่สูง และโครงสร้างที่รองรับงานหนักได้ดี โดยรวมแล้ว Mitsubishi Montero รุ่นล่าสุดคือ SUV ที่เน้นพลังความแข็งแกร่ง และสมรรถนะการขับขี่อย่างแท้จริงผสานความทนทานเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัย และความสะดวกสบายได้อย่างสมดุล เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง และให้ความคุ้มค่าในระยะยาว